ความหวังเป็นเครื่องทรมานใจ มิใช่เครื่องบำรุงจิต ดังที่คนเขาคิดกัน และสอนให้อยู่ด้วยความหวัง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงะทุกท่านคะ วันนี้มีเรื่องราว อานิสงส์แห่งการให้อาหารสุนัขมาฝากทุกท่านกันค่ะ สังขารร่างกายต้องอาบน้ำชำระให้สะอาดผ่องใสทุกวันฉันใด จิตของเราก็ต้องเผชิญกับอารมณ์ภายนอกและกิเลสที่อยู่ในใจ ทำให้ใจเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ย่อมต้องอาศัยบุญกุศล เป็นเครื่องชำระล้างใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใสทุกๆวันฉันนั้น บุญจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องแสวงหา และหมั่นสั่งสมในทุกๆวัน โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา เป็นสิ่งสำคัญมากกับชีวิต เพราะเป็นบุญที่ทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า การให้เป็นการเริ่มต้นของการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จากความยากจนเป็นความร่ำรวย จากคนตระหนี่ให้เป็นฐานะบดี จากปุถุชนให้เป็นอริยชน จากคนที่ไม่เป็นที่รักของใคร ให้เป็นที่รักของคนทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้ที่ให้ของที่ถูกใจ ย่อมเป็นที่ชอบใจของผู้รับ ดังเช่น พระติสสะเถระ ผู้อยู่ในวิหารปูวบรรพต เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ในสมัยพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่ากัสสปะ ทรงอุบัติขึ้นในโลก ชาวบ้านชนบทคนหนึ่ง มีอาชีพค้าขาย ผงมโนศิลา หรือผงกรรมฐานสีแดง ตามหมู่บ้านต่างๆ วันหนึ่ง พ่อค้าได้ออกไปขายผงกรรมฐานที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งแต่เช้า ขณะที่กำลังเดินขายของนั้น ด้วยความหิว เพราะยังไม่ได้กินอาหารเช้า ขณะนั้นเอง หญิงสาวคนหนึ่ง เรียกเขาเพื่อจะซื้อของ พ่อค้าจึงถือโอกาส ขอเข้ากับหญิงสาวคนนั้น นางได้เตรียมข้าวสาลีกับแกงเนื้อ และน้ำมันเนยหอมให้เขา ในขณะเดียวกัน สุนัขหิวโซตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามาหาพ่อค้า ด้วยความกรุณา เขาได้แบ่งข้าวก้อนใหญ่ คลุกน้ำแกง แล้วให้น้ำกับสุนัขตัวนั้น เมื่อสุนัขกินข้าวแล้วแสดงอาการดีใจ ยืนกระดิกหางอยู่ตรงหน้าเขา พ่อค้าเห็นสุนัขแสดงอาการดีใจ ตนเองก็รู้สึกเบิกบานใจ จึงตั้งความปรารถนาว่า เกิดภพชาติใดฉันใด ด้วยบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ข้าวสาลีอันสะอาดอย่างดี คลุกด้วยเนื้อมีรสอร่อย และน้ำมันเนย อีกทั้งขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมด้วยเถิด ด้วยบุญนั้น เมื่อพ่อค้าได้จากโลกไป ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันยิ่งใหญ่ สุดพุทธันดรหนึ่ง ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้มาเกิดในโลกมนุษย์อีก500ชาติ หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ท่านได้ถือกำเนิดในตระกูลแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านปูวขัดละกะ มารดาบิดาได้ตั้งชื่อว่า ติสสะ ซึ่งแปลว่า ผู้รักษาวงศ์ตระกูลของตน เมื่อเจริญวัยขึ้น ท่านได้ฟังธรรมเกี่ยวกับทุกโทษในฆราวาส และอานิสงส์ของการบรรพชา จึงได้สละทรัพย์สมบัติเข้าไปยังปูวขัดละกะวิหาร เพื่อขอบรรพชา เมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้ว ท่านตั้งใจบำเพ็ญเพียร ไม่นานก็ได้บรรลุอรหัตผล ท่านเป็นผู้มีปัญญามาก เป็นที่รวมแห่งคลังปริยัติ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศลังกา ทุกครั้งที่บิณฑบาต ท่านจะได้รับข้าวสาลีกับเนื้อแกงที่มีรสเลิศ และน้ำมันเนยหอม กระทั่งพระเถระอายุได้60พรรษา บุตรอำมาตย์ผู้หนึ่งเกิดความคิดว่า คนส่วนใหญ่พากันลือว่า ข้าวสาลีกับเนื้อแกง และน้ำมันเนยหอม เกิดขึ้นกับพระเถระรูปนี้เป็นนิจ เราจะทดสอบเรื่องนี้ดูว่าจะเป็นจริงหรือไม่ คิดดังนั้นแล้วจึงพูดกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ พรุ่งนี้ฉันอยากถวายอาหารแด่พระติสสะเถระที่อยู่ในวิหาร เธอจงหุงข้าวยาคูผสมข้าวสาร เมื่อใกล้เวลาเพลเธอจงไปถวายข้าวผสมกับแกงผักตำด้วยน้ำผักดอง ครั้นรุ่งอรุณ เขาก็รีบไปที่วิหาร และได้นิมนต์พระเถระด้วยตัวเอง จากนั้นท่านก็ไปทำธุระที่อื่น เทวดาที่สิงสถิตอยู่ในเรือนของอำมาตย์นั้น ได้ยินคำพูดของอำมาตย์ที่ปรึกษากับภรรยา จึงคิดว่าอำมาตย์ผู้นี้ไม่รู้ถึงผลบุญที่พระเถระรูปนี้ได้ทำไว้ในกาลก่อน ซึ่งไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงได้ จากนั้นได้แปลงตัวเป็นคนแก่ถือข้าวสาลี เนื้อนกยุง และหม้อน้ำมันเนยไปที่บ้านหลังนั้น เมื่อนางถามว่า นี่ลุงนำเครื่องประกอบอาหารเหล่านี้มาจากไหน เทวดาก็ตอบว่า แม่หนู สามีของเธอเห็นฉันแล้วพูดว่า ลุง วันนี้ฉันนิมนต์พระติสสะเถระ ท่านจงรับเอาเครื่องประกอบอาหารนี้ไปให้แม่บ้านของฉัน ปรุงอาหารด้วยเครื่องประกอบนี้ แล้วนิมนต์ให้พระเถระฉันอาหารนี้ด้วย เมื่อนางได้ฟังอย่างนั้น ก็รีบปรุงข้าวสาลี พร้อมด้วยเนื้ออย่างดี เมื่อพระเถระมารับบาตรของนางไป นางก็นิมนต์ให้นั่ง จากนั้นได้ถวายภัตตาหารที่ปรุงจากข้าวสาลี เนื้อนกยุง และน้ำมันเนยหอมแด่พระเถระ ครั้นพระเถระทำภัตกิจเสร็จแล้ว ก็กลับไปยังวิหาร ฝ่ายบุตรอำมาตย์เมื่อกลับถึงบ้าน ก็ถามภรรยาว่า เธอได้ถวายข้าวแด่พระเถระแล้วเหรอ นางก็ตอบว่า ได้จัดข้าวสาลีกับเครื่องประกอบอาหาร ที่ท่านส่งมาถวายแด่พระเถระแล้ว บุตรอำมาตย์จึงถามว่า นางผู้เจริญ ฉันไม่ได้ส่งอะไรมา ข้าวสาลีเนื้อนกยุง น้ำมันเนยหอมนั้น ใครเป็นคนส่งมาให้ จากนั้นนางก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมด เขารู้ทันทีว่าคงจะเป็นการกระทำของเทวดา ด้วยอานุภาพแห่งบุญของพระเถระ กุศลวิบากของบุญที่ทำไว้แล้ว ไม่มีใครห้ามได้จริงๆ ทำให้เขาเกิดปิติเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และต่อมาก็ได้เป็นทานบดี ผู้ใจบุญ อุปถากพระภิกษุสงฆ์และสามเณร และได้ตั้งใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดมาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อถึงวาระที่พระเถระนอนบนเตียง ซึ่งเป็นที่ปรินิพพาน ท่านให้ตีกลองประกาศในวิหาร เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายประชุมกัน รับรู้การปรินิพพานของท่าน และเมื่อเหล่าภิกษุมาประชุมพร้อมกันนั้น ต่างก็ถามถึงบุพกรรมของท่านว่า พระคุณท่านทำบุญไว้มาก ความเป็นผู้มีบุญของท่านได้ขจรกระจายไปทั่วทวีปลังกา ผลแห่งบุญนี้เกิดด้วยกรรมอะไรหนอ พระเถระได้ประกาศกรรมที่ตนได้ทำไว้ในอดีต จากนั้นให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลาย เมื่อจบการให้โอวาทจึงปรินิพพานท่ามกลางหมู่สงฆ์ เมื่อมหาชนได้ฟังบุพกรรมของพระเถระแล้ว ต่างพากันทำบุญ ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนาเป็นต้น การให้แม้เป็นการให้ที่เล็กน้อย แต่กลับมีผลอันน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง หากเราให้สิ่งที่เราชอบใจ แล้วเขาก็ชอบใจ เราจะเกิดปิติ มีความยินดีอย่างยิ่ง และหากเราตั้งจิตปรารถนาด้วยใจที่ปิติเบิกบาน ย่อมได้รับผลตามที่ปรารถนานั้นทุกประการ ยิ่งถ้าเราให้ทานอันประณีตอย่างต่อเนื่อง ความปิติเบิกบานใจ ย่อมมีตลอดเวลาไม่ขาดสาย ใจของเราก็จะเกิดความสุขความสบาย เพราะใจที่สบายนั้น เราจะทำอะไรก็ง่ายขึ้น ทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน หมั่นสั่งสมบุญด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ